สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม channel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ทำไม ลุงบุญส่งจึงขายควายทั้งฝูงไปทั้งหมดครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือพื้นที่ที่ลุงบุญส่ง ได้เลี้ยงควายกว่า100ตัวครับ นั่นก็คือลุงบุญส่งต้องทบทวนตัวเองใหม่ ที่ดำเนินการไปนั้นมีข้อผิดพลาดครับ ผิดพลาดอย่างไรล่ะครับ ผิดพลาดอย่างนี้ครับ เพราะว่าลุงบุญส่งซื้อเครื่องจักรกลมาหวังว่า จะทำให้ ควายนั้นเพียงพอต่อหญ้า กินนะครับนะ อาหารซึ่งเป็นอาหารหลักของควายนั่นก็คือหญ้า แต่ทีนี้ ที่แปลงหญ้าของลุงบุญส่งนั้นมันไม่เพียงพอครับ จำนวนกว่า20กว่าไร่นี้ มันเขาเรียกว่าเป็นดินลูกรังหญ้าก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตจำเป็นที่จะต้องไปหา หญ้าที่อื่นนะครับนะนี่คือปัญหาครับ เพราะว่าควายจำนวนเยอะแต่หญ้าไม่เพียงพอนั้นลุงบุญส่งต้องดิ้นรน นะครับนะหาหญ้าจากข้างนอก ฟาร์มควายนำมาให้ควายกิน ผลที่สุดนั้น เจอปัญหาอะไรครับ อันนี้ลุงบุญส่งให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ที่ฟาร์มของลุงบุญส่งนั้นว่างเปล่า ไม่มีควายสักตัวเดียวครับ แต่ทีนี้จะบอกเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนนะครับนะได้รู้ว่า <coughs> ขอประทานโทษครับ ที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องเร่งผลิตควายให้ได้มากๆเพื่อที่จะชำระเงินที่ลุงบุญส่งไปกู้ยืมเข้ามานะครับนะจากสถาบันการเงิน ผลที่สุดนั้น ก็แทบจะ เขาเรียกว่า ควายจะตายทั้งฝูงครับ สาเหตุที่ ควายจะตายทั้งฝูงนั้นก็ คือ ลุงบุญส่งนั้นไปตัดเอาหญ้าเขาเรียกว่าข้างทางข้าง ถนน สายต่างๆครับ นี่คือปัญหาครับ รถหญ้าตัดหญ้าของลุงบุญส่งนั้นไปดูดเอา นะครับไปปั่นเอาเรื่องของเศษพลาสติกเศษเหล็ก เศษลวด นะครับนะให้ควายกิน แต่แรกๆนั้นลุงบุญส่งก็รู้อยู่แล้วว่ามีผู้แนะนำให้ลุงบุญส่งนั้นอย่าให้กิน เศษเหล็กเศษลวดเศษพลาสติกหรือเศษต่างๆที่ ควายจะย่อยไม่ได้ครับ นี่คือปัญหาครับที่ลุงบุญส่งจะเป็นที่จะบอกกล่าว เล่าให้กับ เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนคิดจะเลี้ยงควายหรือมีควายอยู่ก็อย่าให้ควายนั้นไปกลืนกินในเรื่องของ เส้นลวดแม้แต่เลี้ยงกลางทุ่งนั้นก็ต้องระมัดระวังครับเพราะปัจจุบันนี้ มีในเรื่องของการ ดักหนูหรือ ใช้ลวดนะครับนะ ซึ่งคล้ายๆกับเส้นเล็กๆครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า ให้ เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ดักสัตว์นะครับนะเพื่อจะหาสัตว์นั้น มาไว้รับประทานนั้นก็คือเรื่องของลวดครับเส้นเล็กๆถ้าเขา ไปปักไว้แล้วควายไปกินตามหญ้าคะนาหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านอาจจะพลาดนะครับลวดนั้นอาจจะเข้าไปในเรื่องของ ท้องควายได้ครับอันนี้ลุงบุญส่งบอกให้ได้รู้ว่า ควายนั้นจะเลี้ยงไม่อ้วนครับเลี้ยงก็จะผอมซูบลงเรื่อยๆครับนะผลที่สุดล้มลงก็ลุกไม่ขึ้นก็ตายไปในที่สุดครับ นี้ลุงบุญส่งนะครับ เสียโอกาสหรือ ขาดในเรื่องของ การเน้นการ เขาเรียกว่าระมัดระวังครับอันนี้ลุงบุญส่งขอแนะนำเลยนะครับนะต้องระมัดระวังอย่าให้ควายนั้นกินเศษเหล็กเศษลวดเศษ พลาสติกหรือแม้แต่เศษในเรื่องของ ปอมัดฟางนะครับนะที่ไปอาดมานั้นต้องเอาออกแล้วต้องเก็บให้ดีเก็บให้เรียบร้อยครับ ลุงบุญส่ง นี่เป็นในเรื่องของ การสังเกตและการดำเนินการทำความควายครับลุงบุญส่งจำเป็นต้องขายควายทั้งหมดครับ ขายไปทั้งที่ว่า หนึ่งราคาถูกสองนะครับนะขายก็ไม่พอใช้หนี้ต้องจำเป็นขายครับถ้าไม่ขาย ควายลุงบุญส่งจะตายทั้งฝูงครับนี่คือปัญหาครับ ก็ถามว่า ลุงบุญส่งจะเข็ดหลาบไหม ลุงบุญส่งนี้ไม่เข็ดหลาบแน่นอนครับเพราะลุงบุญส่งนั้น ได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพหรือทำธุรกิจครับ ที่เรายังไม่เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นประเด็นหนึ่งครับที่เรา ยังไม่รู้รายได้ของตัวเองแน่นอนนั้นไปซื้อของผ่อนส่งมาทุกอย่างเพื่อจะให้สำเร็จตามที่ท่านต้องการต้องระมัดระวังครับอันนี้ลุงบุญส่งให้ข้อคิด ถ้าเรายังไม่แน่ใจหรือเรายังไม่เริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องหรือกัดกระดุมเม็ดแรกนั้นต้องกัดกระดุมให้ถูกครับนั่นก็คือในเรื่องของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นบอกว่าต้องให้ในเรื่องของ ใช้เศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นครับที่จะ ช่วยเราได้ทำให้เรานั้นมีฐานะ ดีขึ้นเรื่อยๆผลที่สุดนั้นเราก็จะมีในเรื่องของเงินทองใช้จ่ายอย่างใจคิดอย่างใจนึกครับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วบวกด้วยในเรื่องของ หลักอริยสัจสี่ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนั่นก็คือปฐมเทศนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้มานำเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าขอให้ท่านไปดูในเรื่องของหลักอริยสัจสี่นั้นมีอยู่บริบูรณ์แล้ว ลุงบุญส่งจะยกตัวอย่างนะครับนะให้ฟังในเรื่องของหลักธรรมแต่ย่อๆครับ ทุกข์ นะครับนะอริยสัจทุกข์นั่นก็คือทุกข์สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธความดับทุกข์มรรคเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะครับนั้นมีมรรคนั้นมีองค์8ครับ ปัญญาอันเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่งเลี้ยงชีวิตชอบหนึ่งทำความเพียรชอบหนึ่งตั้งสติชอบหนึ่งตั้งใจชอบหนึ่งนี้ท่านต้องไปลงรายละเอียดและทำความเข้าใจตรงอริยสัจสี่นี้ให้เข้าใจ นี้เป็นแผนหรือเป็นพิมพ์เขียวที่จะทำให้ท่านนั้น ได้มาทั้งทรัพย์สินภายนอกนั้นก็ทรัพย์สินเงินทองและทรัพย์สินภายในนั้นก็คือคุณงามความดีครับ นี่ลุงบุญส่งชี้ให้เห็นว่าที่ลุงบุญส่งผิดพลาดนั้นลุงบุญส่งต้องเริ่มต้นใหม่ครับจะต้องเน้นถึงเรื่องของคุณภาพควาย แล้วเราก็เลี้ยงให้อยู่ พอเหมาะพอดีในเรื่องของพื้นที่ของเรา เราจะไม่นำควายออกจากพื้นที่นะครับนะต่อไปนี้แล้วเราจะไม่ตัดหญ้าสุ่มสี่สุ่มห้าครับเราตัดต้องดูแลในเรื่องของเศษลวดเศษเหล็กเศษพลาสติกต่างๆนั้นอย่าให้ควายได้กินได้ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ